ที่นี่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนส่วนใหญ่อาชีพหลัก แกะไม้สลักและทอผ้า ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องสายตาครับ
สายตาที่พร่ามัวไม่ชัดเจนของแต่ละคนล้วนมีปัญหาและสาเหตุที่แตกต่างกันออกไป กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีหน้าที่ให้ความช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก ปัญหาด้านสุขภาพ เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โดยเฉพาะเรื่องสายตาที่ผู้ประสบปัญหาไม่สามารถเข้ารับบริการในการตรวจสายตาหรือตัดแว่นได้ เนื่องจากปัญหาค่าใช้จ่ายในครอบครัวทำให้การใช้ชีวิตเต็มไปด้วยความยากลำบาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตระหนักถึงปัญหาโรคตาที่กระทบต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงวัย มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ได้น้อมนำพระราชดำริมาร่วมดำเนินการกับทางแว่นท็อปเจริญ ให้บริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่น โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ มอบหมายให้ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดลำพูนดำเนินโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพ ที่โรงเรียนทาขุมเงินวิทยาคาร อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ซึ่งได้มีการคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาด้านสายตาที่มีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไปจำนวน 400 คน มารับบริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่น ที่จะช่วยให้ผู้สูงวัยได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีกครั้งหนึ่ง กิจกรรมในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดลำพูน อาทิเช่น แว่นท็อปเจริญ สำนักงานเหล่ากาชาด ที่ว่าการอำเภอแม่ทา หน่วยงานวันโฮมพม.จังหวัดลำพูน ซึ่งนับว่าเป็นความร่วมมือกระชับสัมพันธ์ที่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้สูงวัยที่มีปัญหาด้านสายตาในถิ่นทุรกันดาร
สายตาแม่มันเป็นสายตายาวแล้วก็พอใกล้มันบ่ค่อยหันนะเจ้า พอดีมีโครงการนี้มา แม่ก็ค่อยได้แว่นตา มันจะได้อ่านหนังสือชัดดีต่อแม่ก็ภูมิใจที่มันมาตั้งแว่นนะแม่ คราวนี้สายตาแม่ก็จะดีขึ้นมาต่อ ขอบคุณในสมเด็จที่เปิ้นเมตตา ที่เปิ้นจะตัดแว่นให้นะขอบคุณนะเจ้า
ในวันนี้ สายตาที่กลับมามองเห็นได้ชัดเจนของผู้สูงวัย เปรียบเหมือนการได้ชีวิตใหม่ในการใช้ชีวิต เพราะเราเชื่อว่า ความชัดเจนเป็นบ่อเกิดคุณค่าของชีวิต และเราทุกคนก็คู่ควรกับการได้มีชีวิตที่ดีขึ้น